มาแล้วจ้า วันนี้แอดจะมาพาหาทำตามการ์ตูน นั่นก็คือ Honey Toast ชินจัง ขนมปังนุ่มๆ คาราเมลจัดเต็ม วัตถุดิบก็มี หก อย่างตามนี้เลยนะ ขั้นตอนแรกค่อยๆตัดขนมปังให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม ตัดไปเรื่อยๆจนเอาไส้ขนมปังตรงกลางออกมาได้ แบบนี้เลยนะทุกคน แล้วก็นำไส้ขนมปังมาตัดเป็นสี่เหลี่ยม ให้ขนมมีขนาดพอดีคำ จากนั้นตอกไข่ไก่ แล้วก็เทนมผสมกับไข่ไก่ไปเลย ตีให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นนำขนมปังที่หั่นไว้มาชุบไข่ให้ทั่ว แบบนี้เลยทุกคน แล้วก็ตั้งกระทะจ้า ใส่เนยลงไปทาให้ทั่วทั้งกระทะเลยนะ แล้วก็นำขนมปังลงย่างเลย รอจนขนมปังเปลี่ยนสี แล้วก็พลิกย่างให้ทั่วด้านเลยนะคะ สุกแล้วก็นำมาจัดลงจานพักไว้ก่อนได้เลย แล้วก็นำมาใส่ช่องขนมปังที่เราเตรียมไว้ ใส่จนเต็มเลยนะ แล้วตามด้วยไอศครีม รสอะไรก็ได้ตามชอบเลยจ้า ปิดท้ายด้วยซอสคาราเมลฉ่ำๆ เสร็จแล้วทุกคน เมนูโปรดของชินจัง น่ากินมากๆ ลองทำตามดูนะ